แต้มล่างสูตรที่ 4 สูตรใหม่ แนะนำให้ดูครบทั้ง 6 สูตรแล้วก็ชน เหลือเด่น 3 ตัว นี่เป็นสูตรที่ 4 ครับ สำหรับท่านที่ต้องการจะซื้อรางวัลที่ 1นะครับตอนนี้ก็ยังทันอยู่ หรือตามเว็บต่างๆนะยังมีอยู่ ถูกกฎหมายนะครับซื้อ6ตัวรางวัลที่ 1หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน เป็นสลากถูกกฎหมายนะครับถูกต้องกฎหมาย ตามกฎหมายไทยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ซื้อได้6ตัวรางวัลที่ 1ครับ อาจารย์ก็มี หลักแสนหลักหมื่นหลักพันให้ครับ มีที่เดียวในโลกที่คำนวณ เลข ให้นะครับ งวดที่แล้วก็ได้หลักแสน2 6 2 5 3ครับแสนหมื่นพันนะ หลักแสนหลักหมื่นก็ได้5หลักหน่วยก็ได้3นะ หรือจะเอาไปอุดหนุนทางเชียงใหม่ก็ได้ครับ3ตัวหน้ารางวัลที่1มี มาแล้วคุ้มครับได้ หลายต่อครับสมัครมาที่ LINE ID นะครับเศรษฐีพันล้าน111นะครับ รายปี มีรางวัลที่1ให้ ส่วนรายเดือน600หรือ 1,500 บาท สมัครใต้คลิปวิดีโอครับ ถ้าสมัครไม่ผ่านตัด ไม่สำเร็จ ก็แอดไลน์มาถามได้นะครับ โอเคครับไปดูแต้มกันต่อครับสูตรที่4แล้ว แต้มก็จำเป็นครับเป็นเรื่องจำเป็น ต้องติดตามนะครับ เหมือนติดตามนิตยสารหรือละครเป็นตอนๆวันละตอนนะครับสมัยก่อนหรือสมัยเนี้ย ก็ดูละครติดตามวันละตอน สัปดาห์ ละตอน เพราะว่าเป็นการแสดงสดเป็นการคำนวณ สดถ่ายทำ เพื่อยิงโฆษณา เพื่อหารายได้จากโฆษณาหรือเพื่ออะไรก็แล้วแต่ เพื่อช่องเพื่อ เวลาที่เขาเช่าพื้นที่ทาง ทีวีทางวิทยุไปแล้วก็ต้อง มีโฆษณา แล้วอัปเดตละครหรือเพลงหรืออะไรต่างๆเป็นตอนๆเป็นวันๆไปนะครับส่วนของอาจารย์นี่ก็ อัปเดตทุกวันนะครับบางทีก็เป็นแต้มบางทีก็เป็นเลขเด่น ปักหลักเพราะฉะนั้นคนที่ เบื่อคนที่เอาแต่ได้จะเอาวันเดียวให้ได้ จะเอาทีเดียว ครบทุกสูตร ก็ให้รอดูตอนจบของละครก็ได้ครับค่อยมาทีหลัง แต่ถ้าทางที่ดีก็ให้ดูไปทีละ วันค่อยๆสรุปค่อยๆชนเพราะว่าอาจารย์ก็ยังคำนวณยังตัดเลขอยู่นะ มันยังไม่ เท่าไหร่ แต่ VIP รายปีนี่ 99.99 อีกนิดเดียวก็ครบแล้วครับตอนนี้ก็ได้แล้ว รายเดือนก็โอเคครับ รายปีนี่อาจารย์จะสรุปชุดเดียว นะ บนแล้วชุดเดียว ดูแต้มกันต่อนะครับ เป็นประโยชน์นะครับดูไปนี่ชนไป อย่าขี้เกียจ ความขี้เกียจเป็นบ่อเกิดแห่งความ ล่มสลาย งวดที่1ออก50 5แต้ม งวดที่2ออก15 6แต้ม ฟัง ดูข้อมูลไปครับ วันที่3ออก70ก็7แต้ม วันที่4ออก64 0แต้ม วันที่5ออก08ก็8แต้ม วันที่6ออก14 5แต้ม วันที่7ออก58 3แต้ม วันที่8ออก47 1แต้ม วันที่9ออก92 1แต้ม วันที่10ออก80ก็8แต้ม วันที่11ออก55 0แต้ม12ออก73 0แต้ม วันที่13ออก99 8แต้ม วันที่14ออก71ก็8แต้ม วันที่15ออก65 1แต้ม วันที่16ออก99 8แต้ม17 09 9แต้ม18 3แต้ม ออก30นะ19 16 7แต้ม วันที่20ออก62 8แต้ม วันที่21ออก11 2แต้ม22ออก67 3แต้ม23 91 0แต้ม24ออก46ก็0แต้ม25ออก66 2แต้ม วันที่26 44 8แต้ม วันที่30ออก85 3แต้ม31ออก89 7แต้ม32ออก61 7แต้ม33ออก09 9แต้ม34ออก43 7แต้ม วันที่35ออก79 6แต้ม วันที่36ออก นะครับแต้ม สูตรที่4แล้วครับรอจนถึงสูตรที่6โอเคครับนี่คือแต้มล่างสูตรที่4นะ ใครที่อยากจะสมัครรายปีเพื่อได้6ตัวรางวัลที่1ก็ขอเชิญนะครับ LINE ID เศรษฐีพันล้าน111นะครับ สำหรับสมัครรายปีนะ มีรางวัลที่1ให้ด้วยมีครบทุกระบบทุกรูปแบบที่นี่ กดติดตามไว้เลยนะครับพบกับคลิปต่อไปครับ